เปิดประวัติเนท My Mate Nate ยูทูบเบอร์ชื่อดัง ซึ่งมีผู้ติดตามถึง 12 ล้านคนเลยทีเดียว คลิปนี้ช่อง Rose Thiyada ก็จะพาทุกคนมาทำความรู้จักฝรั่งหนุ่มคนนี้กัน เนท My Mate Nate ชื่อเล่นคือเนท มีชื่อจริงว่านาธาน บัตลิง เกิดเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม พ.ศ. 2536 ในรัฐยูทาห์ สหรัฐอเมริกา โดยเขาเป็นน้องเล็กสุดในจำนวนพี่น้อง 4 คน เนทเติบโตมาจากการเลี้ยงดูของแม่ และเห็นความลำบากของแม่ที่หาเงินเลี้ยงดูลูกทั้ง 4 ทำให้เนทเรียนรู้ถึงการประหยัด และรู้คุณค่าของเงินเป็นอย่างมาก เนทจบการศึกษาจากอายาลาไฮสคูล รัฐแคลิฟอร์เนีย และเป็นเด็กที่ชอบไปโรงเรียน แถมยังได้เกรด A มาโดยตลอด แต่จะมีวิชาหนึ่งที่ได้เกรดแย่นั่นก็คือวิชาภาษาอังกฤษ เขาชอบเล่นกีฬา แต่สิ่งที่ชอบมากที่สุดคือดนตรี โดยเฉพาะการตีกลอง กีตาร์ รวมถึงร้องเพลง หนุ่มเนทยอมรับว่าเขาเป็นเด็กที่ชอบทำอะไรแปลกๆ โดยวีรกรรมสุดเกรียนช่วงนั้นของเขาคือ ในวันรับประกาศนียบัตรจบการศึกษาระดับไฮสคูล หนุ่มเนทได้ถอดชุดครุยออก ซึ่งด้านในเขาได้ใส่ชุดซูเปอร์แมนไว้ แม้จะเรียกเสียงฮือฮาจากเพื่อนๆ แต่เขาก็ถูกเชิญออกจากพิธีทันที เมื่อเนทอายุได้ 19 ปี ได้เดินทางมายังจังหวัดยโสธรประเทศไทย ในฐานะครูสอนศาสนาและภาษาอังกฤษ ซึ่งที่นั่นพูดภาษาอีสานทำให้เนทไม่เข้าใจในภาษาถิ่นเลยแม้แต่น้อย หลังจากที่เป็นครูสอนศาสนาที่ไทยได้ 1 ปี ก็ได้ย้ายไปสอนภาษาต่อที่ประเทศลาว และเมื่ออยู่ครบ 2 ปีก็ได้เดินทางกลับไปยังประเทศบ้านเกิดเพื่อเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัย ความจริงแล้วความฝันในวัยเด็กของเขาคือ อยากทำงานเป็นหมอผ่าตัดหัวใจหรือสมอง แต่ด้วยความขี้เกียจทำให้เนทเลือกที่จะหางานทำ โดยกลับมาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่ประเทศลาวอีกครั้งหนึ่ง แต่ในครั้งนี้เปลี่ยนวิธีสอนด้วยการถ่ายคลิปแปลภาษาลาวเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งก็ได้รับความนิยมอย่างมาก มียอดวิวหลักแสน กระทั่งในปี 2015 เนทก็ย้ายมาทำงานที่กรุงเทพอีกครั้ง และใช้เวลาว่างเริ่มทำคลิปวิดีโอหรือวล็อก ซึ่งนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของช่อง YouTube My Mate Nate ในช่วงแรกคลิปวิดีโอที่เนททำนั้นจะเป็นคลิปแกล้งคนแบบสนุกขำๆ เรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจากคนดู รวมถึงการทำคลิปแนวทดสอบหรือทดลองอะไรแปลกๆ ที่หลายคนไม่ทำกัน เช่นการแจกเงินให้กับคนตามท้องถนน คลิปขอเบอร์สาวในห้าง หรือคลิปตีหมอนกับคนไม่รู้จัก เรียกว่าเป็นผู้บุกเบิกวงการครีเอเตอร์สายแกล้งเลยก็ว่าได้ ซึ่งทำให้เขามีชื่อเสียงบนโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว พร้อมเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งเชิงบวกและเชิงลบมากมาย ถึงขั้นลุกลามเป็นดราม่าระดับประเทศ โดยเพราะคลิปทดสอบวางเหรียญบนรางรถไฟที่ถูกดำเนินคดีด้านกฎหมาย และเสียงเรียกร้องจากชาวเน็ตถึงขั้นให้ยุติวีซ่าและไล่กลับประเทศ ต่อมาในเวลาไม่นานเนทก็หันมาสร้างสรรค์คลิปไลฟ์สไตล์แนวอื่นๆ กระทั่งเจ้าตัวได้ create คอนเทนต์บนพื้นฐานความสนุกได้อย่างลงตัว นอกจากนี้ยังมีเนื้อหาแนวสนุกสนาน เนทยังตอบแทนสังคมในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคลิปช่วยเหลือสุนัขจรจัดที่ป่วยเป็นมะเร็ง ชวนเพื่อนๆยูทูบเบอร์มาทำความดี เป่ายิงฉุบช่วยชาติเพื่อระดมเงินนำไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ในภาวะโควิด-19 รวมถึงเป็นผู้จัดกิจกรรมการกุศล นำเหล่าครีเอเตอร์ YouTube มาแข่งขันชกมวย เพื่อรวบรวมรายได้จากการขายบัตรนำไปช่วยเหลือพัฒนาสังคมตามช่องทางต่างๆ เนทเคยคบหากับสาวไทยชื่อลูกหมีวัลภาทองปาน หรือลูกหมีวรรณบีหมี ซึ่งเธอคนนี้ก็คือหนึ่งในทีมงานของช่อง My Mate Nate ที่อยู่เคียงข้างเขามาตลอดในการสร้างสรรค์ผลงานคลิปวิดีโอ ก่อนจะตัดสินใจแต่งงานกันในปี 2561 และเมื่อกลางปี 2564 ก็มีกระแสถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่ดูเหมือนว่าจะต้องมีการเลิกรากันไป ทั้งคู่ได้ออกมาประกาศผ่านช่อง YouTube My Mate Nate ว่าตัดสินใจแยกทางกัน ล่าสุดหนุ่มเนท My Mate Nate กำลังปลูกต้นรักกับเอวาทายาทหมื่นล้าน เอวา วรวรรณ วีระภุชงค์ ทายาทบริษัทยาเจ้าดัง ในที่สุดเขาก็ออกมายอมรับว่ากำลังเดินหน้าจีบเอวาอยู่ ขอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ โดยสถานะตอนนี้คือเป็นเพื่อนที่พิเศษมากๆ และช่วง 6 เดือนที่รู้จักกันต่างคนก็ต่างเป็นพลังบวกให้แก่กัน ซึ่งตอนนี้เอวาบอกว่าเกือบจะชนะใจได้แล้ว แต่ขอเวลาอีกสักหน่อยเนื่องจากเธอก็ต้องให้เกียรติครอบครัวด้วย ก็เป็นกำลังใจให้กับหนุ่มเนทนะคะ สำหรับช่อง Rose Thiyada นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ